ความรู้พื้นบ้านคือชุดความรู้ ความเข้าใจ ความเชื่อ ปรัชญา และทักษะของคนในท้องถิ่น ที่สร้างสมพัฒนา และสืบทอดต่อๆกันมายาวนาน เป็นความรู้ที่เกิดจากการสังเกต การทดลอง และการปฏิบัติในวิถีประจำวัน โดยปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และนิเวศท้องถิ่น ความรู้พื้นบ้านเพิ่งจะได้รับความสนใจจากนักวิชาการอย่างจริงจัง เมื่อ 40-50 ปีมานี้เอง ทั้งๆที่ความรู้นี้เป็นส่วนสำคัญในการดำรงชีพของชนพื้นเมืองและชาวบ้านในชนบทตลอดมา ชาวเล3กลุ่มในประเทศไทยได้แก่มอแกน มอแกลน และอุรักราโวย เดิมมีวิถีชีวิตอิสระ เดินทางเคลื่อนย้ายไปตามเกาะต่างๆ ในฤดูแล้ง ชาวมอแกนจะใช้ชีวิตล่องเรืออยู่ในท้องทะเล ยังชีพด้วยการจับสัตว์ทะเล ด้วยวิธีการแบบดั้งเดิม และเก็บหาเพื่อการแลกเปลี่ยนบ้าง ส่วนชาวอุรักราโวยจะเดินทางออกทะเลไปเก็บหาทรัพยากร เช่นปลิงทะเลมาตากแห้ง เพื่อแลกเปลี่ยนกับสิ่งจำเป็นต่างๆ และชาวมอแกลนเป็นนักเก็บหาริมชายฝั่งและป่าชายเลน แต่ก็มีความคุ้นเคยกับการทำมาหากินบนฝั่ง ปลูกข้าวไร่ ทำสวนใกล้บ้าน ชาวเลแต่ละกลุ่มจึงมีความคุ้นเคยกับระบบนิเวศย่อยๆ ชายฝั่งทะเลและบนเกาะ และมีความรู้ทั้งในเรื่องของฤดูกาล ลักษณะของคลื่น ลม ฝน รู้จักพฤติกรรมและแหล่งอาศัยของสัตว์ต่างๆ
มันไม่ค่อยโอ ถ้ามันจะกัดแล้วมัน
โดยเฉพาะสัตว์ทะเลที่ต้องพึ่งพาอาศัยในการยังชีพ พืชและสัตว์ที่อาศัยบริเวณป่าชายหาด ป่าชายเลน ชาวเลยังมีความรู้และทักษะในการพัฒนาเทคโนโลยี ที่กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่ทำให้ใช้ชีวิตอยู่บริเวณชายฝั่งและเกาะได้อย่างยั่งยืนมาเป็นเวลาหลายร้อยปี ชาวเลมอแกนและอุรักราโวย เป็นกลุ่มที่ดำน้ำเก็บหาสัตว์ทะเล ทั้งที่ดำน้ำตัวเปล่า และที่ใช้เครื่องลม จึงสังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทะเล เช่นการเกิดมวลน้ำเย็น และกระแสน้ำเข้ามาบริเวณที่ทำประมง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การลดจำนวน และการหายไปของสายพันธุ์ปลาและสัตว์ทะเลหลายชนิด ชาวเลยังสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของแนวปะการัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปะการังฟอกขาว ชาวเลมอแกน อุรักระโวย และมอแกลน ยังเป็นนักเก็บหาบริเวณชายฝั่ง ความคุ้นเคยกับพื้นที่ และการสังเกตพื้นที่ริมทะเล ทำให้เห็นสภาพธรรมชาติ และพืชสัตว์ที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญที่จะช่วยให้การประเมินสถานภาพระบบนิเวศ และความหลากหลายทางชีวภาพในทะเล และบริเวณชายฝั่งทะเลได้